สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเก็บเห็ดนะคะ เห็นไหมคะ ฝนเพิ่งหยุดตกเหมือนกันนะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีเห็ดหรือเหมือนจะมีเห็ดนะ แต่ไม่รู้ว่าจะใช่เห็ดขอนสนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ
โอ้ย มีเห็ดนี่ไง เห็นไหม โอ้ย อันนี้ไม่เอา นี่เห็ด เนี่ยมีเห็ดอยู่นะ เห็ดน้อยๆ นะเนี่ย ว้าว นี่ อันนี้ก็มี อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีอยู่นะ มีเยอะเลยนะเนี่ย นี่เลยค่ะ ขึ้นไปข้างบนแล้ว เห็นไหม เยอะเลย นี่เยอะเลย ขึ้นไปถึงข้างบนเลยค่ะเนี่ย นี่ เยอะมาก ขึ้นต้นไม้หมดเลย เนาะ เยอะเชียวนะคะ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ นี่ ตรงนี้ก็สวยอยู่ นี่ แมงอะไรกินเข้าไปแล้วนะ นี่ สวยๆ เก็บใส่ถุงซะ ฝนตกแล้วก็เห็ดนะก็ลื่นๆ นะ เหมือนจะเป็นเห็ดแบบนั้นเลย เห็นไหมคะ สวยงาม สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปหาต่อนะคะ หาต่อหรือเปล่า มันมีหรือเปล่านะจ๊ะ เห็นไหมคะ สวยงามเลยค่ะ แก่แล้ว นี่ก็แก่
เห็นไหมคะเราไปเจออะไรเอ่ยนะเห็ดขอนสนนะ ว่านี่มันเป็นต้นสน แล้วเห็ดมันอยู่ข้างในมันก็เรียกว่าเห็ดขอนสนเนาะ ไม่เนี่ยไม่เยอะไม่มันมีไม่เยอะนะมีแค่ แก่งเดียวเองนะนี่ เห็นไหมคะนี่ เห็ด นี่เจอแล้วนะจ๊ะเห็ดขอนสนนะนี่ เห็ดขอนสน เห็ดขอนสนนะคะ มีอยู่หลายอันอยู่นะแต่ว่าเล็กๆอยู่เลยอะนะ เล็กๆอยู่เลยนะเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยนี่ เล็กๆอันนั้นก็เหลืออยู่เล็กๆ ไปรอบๆสิ ดูไปรอบๆสิ มีตัวอื่นเห็นไหม มีตัวอื่นเยอะเลยนะเนี่ยนี่ มีตัวอื่นก็เยอะขึ้นเยอะอยู่เลยนะ นี่มีอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตัวเล็กอยู่เลยเนาะ ตัวเล็กๆเองค่ะยังเก็บไม่ได้ ตัวเล็กอยู่นะ เดี๋ยวไปหาใหม่ เผื่อว่าเราจะเจอบ้างเนาะ อันนี้ก็มีนะคะเนี่ยนี่ แต่ตัวเล็กมากนี่ตัวเล็กมากเลยค่ะนี่ ตัวเล็กๆอยู่เลยนะ มีสองตัวนี้ แต่มันไม่เหมือนกันเนาะไม่เหมือนเห็ดขอนสนเนาะ อันนี้ก็มีต้นโดดเดี่ยวเดียวดาย อันนี้ก็เห็ดเหมือนกัน
ดูตัวนี้มีหรือเปล่านะ เหมือนจะมีเห็ดเยอะ แต่ว่าทำไมมันไม่เห็นมีนะ มันก็เหมือนกับมีเห็ดขอนสนขึ้นนะ แต่ว่าไม่รู้ใครจะเอาหมดแล้วเนาะ เห็นไหม ต้นนี้แหละ อันนี้แหละเหมือนเห็ดขอนสนเลยนะเนี่ย นี่ยังขึ้นเล็กๆอยู่เลยนี่ นี่สีนี่ เล็กๆ สงสัยมีคนรู้จักที่นี่มั้ง มีคนมาเอาหมดแล้วเนี่ย เอาลอง อันนี้นะคะ เห็นเช็คใน Google แล้ว Google บอกว่าเขาเรียกว่า oyster นะ oyster เป็น oyster นะเนี่ย เดี๋ยวกินได้นะ มันจะขึ้นตอน fall นะ มันจะขึ้นตอนช่วงหน้า ประมาณกับช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะนี่ มันก็เหมือนกับ oyster นั่นแหละนะ เห็นไหม เดี๋ยวเอาถุงใส่ ป้า สกปรกมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาถุงใส่ก่อนนะคะ เขาเรียกว่า oyster oyster mushroom นะ เดี๋ยวแยกต่างหากนะ คนละแบบกัน อึ๊บ ไหนดูที่ฝั่งนี้มีอีกหรือเปล่านะ มาดูกันว่ามีหรือเปล่า <coughs> ฝั่งนี้ไม่มีแล้ว มีอันเดียวนี่แหละนะ มีอันเดียวเลยค่ะ ว้าว หักได้แล้ว ใหญ่มาก อึ๊บ นี่ เป็นกองเลย กองเลยนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่ ว้าว เป็นกองเลยค่ะ อึ๊บ ว้าว ใหญ่มาก
คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าสมมุติยังไม่หนาวเกินไป เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดต่อนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้ช่องของเราเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย